ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้แอดมินนกนะคะจะพาทุกท่านนะคะเข้าไป เที่ยวนะคะชม สวนสาธารณะนะคะนั่นก็คือ Stadsparken นะคะ ซึ่งเป็น สวนสาธารณะที่ใช้จัดงานวันชาติแห่ง ประเทศสวีเดนนั่นเองนะคะ วันนี้ แอดมินนก ก็เลยพาพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam เรามาชมกับความ สวยงาม มาชม ทุ่งกว้างนะคะ ทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ ให้ชมกันเลยนะคะ นี่คือดอกหญ้าสีเหลืองนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือพันไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ดอกสีส้มค่ะสวยงามมากๆเลยอ่ะ ให้ทุกท่านเห็นเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสีส้ม และนี่ก็คือธรรมชาติอีก นี่ก็คือพันไม้นะคะ พันไม้ประดับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกจะเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆ ชมกันเลยสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยเนาะ ไปข้างในที่สวนเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะหา ที่นั่งนะคะสงบสงบพูดคุยกันนะคะ เรา เข้าไปด้านในกันนะคะนี่คือ เนินหญ้านะคะสีเขียว สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าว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  และนี่ก็คือเนินหญ้านะคะ ที่ ผู้ปกครองนะคะได้นำ บุตรหลานลูกหลานนะคะ ขึ้นมา เล่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะเนินหญ้า เป็นภูเขา ลูกเตี้ยๆนะคะ ไม่สูงนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะพาไปดู พันไม้ประดับสวยงามกันเลยค่ะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยไม้ประดับอย่างสวยงามเลยนะคะ อันนี้แอดมินนกต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อจริงๆนะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองนะคะเท่าที่รู้นะคะดอกดาวเรืองนะคะ อันนี้ พันไม้ไม้ประดับดอกสีขาวนะคะ มันจะมีสีมันจะเหมือนไม่เหมือนกันอูริกานั่นคือ สีมันก็จะแตกต่างกันนะคะแล้วแต่แต่ละพันธุ์นะคะ อันนี้ก็พันไม้ประดับนะคะ สีเหลืองค่ะสวยงาม และนี่ก็คือดอกดาวเรืองเนาะ ดอกดาวเรืองสีเหลือง แล้วนี่ก็ พันไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะดอกสีขาว สวยงามค่ะและนี่ก็คือพันไม้ดอกสีแดงค่ะ เพื่อนๆสวยงามจริงๆเลย สวยงามค่ะ สีม่วงก็สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆสีม่วงสลับด้วยสีขาว สีแดง นี่คือพันไม้ ประดับนะคะ หลากหลายพันหลากหลายสีสันนะคะ ที่ปลูกอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ Stadsparken นะ ประเทศสวีเดนตอนนี้เข้าสู่หน้า vår หน้าใบไม้ผลิ ก็จะสวยงาม อย่างที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม ดอกสีม่วงกันเลยค่ะ สีม่วงสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าว ค่ะตอนนี้แอดมินนกก็มา ยืนอยู่ที่ ทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะสนาม สีเขียวนะคะ สนามกว้างใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะแอดมินต้องรีบทำคลิปนะคะเพราะว่า ดูท่าทางแล้วอาจจะมีฝนตกนะคะฝนเทลงมา เลยต้องรีบทำคลิปนะคะให้ทุกท่านเห็นเลยนะคะ ทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามมากๆเลยค่ะ ว้าว ด้านหลังนี้ก็จะเป็น เอ่อเนินเตี้ยๆนะคะ โอเค แอดมินคิดว่า ต้องนั่งตรงนี้แล้วค่ะ พูดคุยกับ พลัง F ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกัน ต่อเนาะกับพลัง เอ็กซ์ ซี นะคะตอนนี้คุณนก ก็ได้ที่นั่งเลยนะคะ กลาง สนามหญ้านะคะ เขียวขจีไปด้วย ทุ่งหญ้าสีเขียวนะนี่คือ สวนสาธารณะนะคะ ในเมืองซันวีเก้นนะคะ ก็ มานั่งคุยกันเนาะตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นมากนะดูท่าทางฝนก็จะตกด้วยนะคะอากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ แอดมินนกก็ต้อง พูดคุย แข่งกับ ลมฟ้าลมฝนที่กำลังจะมานะคะ โอเคตอนนี้ประเทศสวีเดนเข้าสู่ ช่วงหน้า โวนะคะหน้าใบไม้ผลินะคะอีกประมาณอีกสักสองสามอาทิตย์ก็จะสู่หน้าร้อนแล้วนะคะหน้า sommar นะคะโอเค เนาะมาพูดคุยกันกับพลัง เอฟ ซี นะคะ โอเค โอเคค่ะ
Nästan landa på den känns det som. Eller börjar lyfta en gren.
ค่ะก็จะพูดกับพลัง เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้แอดมินนกนั่งอยู่ กลางสนามหญ้านะคะ
Träffar ju grenen i alla fall.
ทุ่งหญ้าสีเขียวกระจีสวยงามมากๆเลยค่ะ มองไปที่ไหนก็ มีแต่ความร่มรื่นนะคะ ก็ต้องทำ คลิปนะคะแข่งขันเพราะคาดว่าฝน จะเทลงมาเร็วๆนี้นะคะอืม ก็เลยต้องเร่งรีบไปเลย โอเคเนาะเดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เราไป ชมความเป็นธรรมชาติ รอบๆสนาม หญ้านะคะ ทุ่งหญ้าสีเขียวนะ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนกนะคะจะพาทุกท่าน ขึ้นไปบนเนินนี้นะคะที่อยู่เบื้องหลังเห็นแล้วใช่ไหมคะ เราขึ้นไปกันเลยค่ะ ขึ้นบนเนินกันเลยค่ะ
Det är fart på den jävla grenen, det är mossa där.
อย่างที่ได้แจ้งเตือน เพื่อนๆพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าโวนะคะหน้าใบไม้ผลิ จะสวยงามตอนนี้แอดมินนกขึ้นมาอยู่บนเนินเลยนะคะ ว้าว เดี๋ยวจะให้ชมธรรมชาติ กันเลยบนเนินนี้ <laughs> โอเค อืม ให้ชมกันเลย ทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ ว้าวว้าวว้าว เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ และด้านหน้านี้นะก็เป็นบริเวณที่เขาจัดงานเมื่อวานนะคะวันเสาร์นะคะ ตอนนี้ก็ ถูกปัดกวาดเก็บกวาดอย่างสะอาดเรียบร้อย ไม่มีเศษขยะให้เห็นเลยนะคะ เออสีเขียวสีเขียว สวยงามมากๆที่เห็นนั่นก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ ที่อยู่รอบๆสวนสาธารณะนะคะ แอดมินจะให้ชมกันเลย สวยมากๆเลย และด้านหน้านู้นตึกสูงๆนั่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า lägenhet นะคะ สวยงามใช่ไหมคะเพื่อนๆโอ้ ที่นี่คือประเทศสวีเดนอ้าว ตอนนี้แอดมินจะพาทุกท่าน ลงจากเนินแล้วนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ